Okay, one and a half dollars. Okay, thank you.
Thank you. Have a nice day.
เหนื่อยไหมลูกเฟิร์น
หมดเกลี้ยงเลยแม่วันนี้
อืมแม่ว่านะ ต้มยำกุ้งขายดีที่สุดเลย ลูกต้องเพิ่มอีกหรอก
Hello, can I have one tom yum goong pizza?
Hi. Sorry, we are sold out.
Please come back tomorrow.
Okay, see you.
Thank you.
See you next time.
Have a nice day.
Thank you. Have a nice day.
<laughs>
You too.
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้ว ไหวไหมเนี่ย
<laughs> งั้นพรุ่งนี้เราต้องทำเยอะกว่านี้เยอะๆเลยค่ะแม่ We are closed.
ผมเองครับ
นึกว่าลูกค้าซะอีก
วันนี้ผมงานยุ่งมากอ่ะเลยมาไม่ทันช่วยคุณปิดร้านเลย
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยววันหลังค่อยมาช่วยก็ได้
พิซซ่าผมเหรอครับ
กินทุกวันยังไม่เบื่อเหรอคะ
ถ้าถามทุกวันไม่เบื่อเหรอครับ
ไอ้ กินเลย
ก็ผมสัญญากับคุณแล้วนี่ว่าผมจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของคุณทุกวันน่ะ
เย็นหมดแล้ว
อืมอร่อยผมดีใจนะที่มันพิซซ่าของคุณเป็นของเด่นประจำร้าน
อืมอืม
ของเด่นประจำร้าน
ของเด่นประจำร้าน
เต็มปาก
โอเค ของเด่นประจำร้าน อืม
เยอะครับ
เลอะแล้ว
กดช่วยหน่อยตรงนี้
กวนปะเนี่ย
ใช้แค่ไหนคุณอย่าไปทำอย่างนี้กับลูกค้าคนอื่นนะเขาหลงมันแย่เลย
เอารีบกินให้เสร็จ จะได้รีบกลับบ้าน
หมดแล้วฮะแล้วถ้ากินแล้วเลอะอีกอะ
เช็ดเองเลย
อร่อยนะ
เก็บเพลงรักนี้ไว้ให้เธอ
เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน ก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ
และจิตใจ
ชั่วนิรันดร์
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ